สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ นี่ ถึงที่เทดินแล้ว สูงมากเลยค่ะนี่ เทแล้วค่ะ สายแบกนะคะนี่ เต็มกล่องเลย ยกล้อให้ดูหน่อยนี่
อีซูซุแม็กท็อป FR 210
โอ้
ของค่ายอีซูซุ
ยกล้อเลย <laughs>
ดูความแรงดูความโหด
ยกขึ้น สายโหดค่ะ ฟาด สุดยอดเลย วิ่งคันเดียวบ่ เสียคิงค่ะ อันนี้ โอ้ไม่ใช่เสียคิงสวัสดีค่ะ เสียคิงยังไม่มานะคะ เมื่อกี้นี้วิ่งผ่านกันอยู่
อันนี้ตัวใหม่เลย แม็กท็อปตัวใหม่
วิ่งด้วยกันน่าจะ ประมาณ2 คันนะคะนี่
ไฟฟ้า ดูสติ๊กเกอร์
เสียท็อปแกมารีวิวอีซูซู
เรื่อยๆ
ให้บริษัทอีซูซูค่ะ
เดี๋ยวเสียงเรียบร้อยก่อนแล้วดูแบบเรื่อยๆครับ พยายามตัว
มาเจอสายโหดด้วย
แล้วรอกันเสียง
โอ้ กระบะโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวก็มาค่ะเสียคิง เหมือนฝาแฝดกันเลยรถคันนี้กับรถเสียคิง นี่ค่ะ ผมสูงมากเลยนะเนี่ย สูงกว่าถนนอีกนะคะน่ะ FC มาว้าเดซี่เนี่ยสวัสดีค่ะ ว้า
ครับผม ครับผมครับผม
FC เสียท็อปไหม
คือรู้ว่าสิมา
โอ้ย
เอาสิ กันสิขอสติ๊กเกอร์ ไอ้ตีกันในบ้างกัน ตีกันในบ้างกัน
FC คือว่าใส่เกือบนี่นะ
น้ำสิ่งที่ไหนครับ
ฮะ ดำซิ่ง
สิ่งนี้มันครับ
ดำซิ่งมะเขือเผาอ่ะ
ครับ
เธ
ที่ยินมารถห่างดีครับ
อ บอกให้ท่าสปริงซ่องเนี่ยนะ
เอ๊ะ
เขาเบิ้งสุขีครับ
รู้จักว่าสปริงซ่อง
อันนี้เขาใส่หรือมันยิงเนี่ย
มันยิงครับมันยิง
มันยิงดิ
มันยิงครับ
ไม่ยิงติเนี่ย
ครับ
เอาไม่ยิงอีหลีติ
เอามันไปมาทอมเนาะเกือบไม่ใช่เกือบ
เห็ นอัน
เอ้มาใส่หอเกือบ
พ่อครับเอากันพ่อครับ
<laughs>
เรื่องโรงเรียนเต่ามาเลยครับ
เอา คือหูว่าสิมา
ผมเห็นมัน
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
ดำซิ่งซุปเปอร์ยาวมาหลายอย่างครับผมเล่นน้ำมาเลยครับเนี่ยครับ
โอ้ บังสิว่าฟังย่ำดำสิ่งสุปญญามาเอาตะปูไปเน็บไปยังตาไปเหยียบปุ๊บ
รถเมียผมเคยร้องครับ
เด้เป็นไหน
ไปคำชะโนดครับกลับมาได้เปลี่ยนยางไหมครับ
<laughs> เอาเสียให้สติกเกอร์พูดละแผ่นนะ
ครับ
เอาจะพูดละแผ่นเนี่ยพูดละแผ่นดิ
ครับสองแผ่นกระบอกครับผมครับ
เดี๋ยว
ขี่เครื่องกันด้วย
เพิ่งเดี๋ยวถ่ายรูปกันเอา โอ้เบิดพอดีมึงจะบ่มาจาก10คนเนาะเบิดพอดีเลย ครับผม
อ๋อดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเสียครับ
เอา ยืนถือถือถ่ายรูป กำลังหาตา จัดไป
อันนี้มาคืออันนั้นแท้
ซิ่งซุปเปอร์ยาวไปไหนแล้วครับ
ฮะ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
จักเดียว คือบ่เห็นบ่นี่
ไอ้เสียวอ่ะผมเบิ่งในกล่องเขาถอดบัตรมาเบิ่งของแก
เท้าเถา
ก็รอเลย
<laughs> ในกล่องเท้าเถา
ฮะคือวางสั่นครับ
ได้แล้วของผมเบิ่งในกล่อง
โอ้ยอย่าวางจันในกล่องนี่รอแล้วออกมาข้างนอกนี่รอกูโก
เมียนทอ
นี่หำหน่อยเอ้ย มึงก็มาฐานเหรอวะมันบ่เป็นเลยหน่อยมึงนี่มึงอยู่เป็น
ไอ้จัดด้วยขึ้นขับด้วย
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอมาอีก
ดันโก้บาดเดียวอยู่เลย
เอาติดใส่ล้อแหม่ เออจังหันล่ะ
โอ้ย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 
เอาดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวมันแพงมันมีราคาให้ติดใช่ป่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา
นี่ตรงนั้นที่ เออ
ท่านเหลืองจะพอ
เอาหรอเดี๋ยว
อันนี้ขั้นเสียคิงวะเนี่ย
ไม่น้ำตกจะใส่แล้วครับก็จะมา
มาแล้วค่ะ
กันนะครับตอนนี้ เป็นความภูมิใจของทางค่ายอีซูซุนะครับผมนำเสนอ
โอ
ผล้งาน
สายแบก กระบะโคตรใหญ่เลย
ตัวจริงแล้วเป็น
โชคชัย
เนี่ย
หูโชคชัย
ความอลังการของทีมงาน เสียงกิ้ง
แดดแม่โอ้ย ติดไหมเนี่ย หม้อก๋วยเตี๋ยวสี่หม้อ แบบนี้ก็มันสิคะอ๋อติดจ้ะวันนี้ โหดกว่าอยู่สารคามอีกนะคะเนี่ย วัน โอ้ โอ้โหดกว่าที่คิดค่ะ เพิ่งเคยเห็นเลย นั่น FC ยกล้อเลยพี่น้อง เอาคือโยงสันล่ะคือชิงชาแต่วันนี้ ต้องดันนะคะนี่ ไม่ดันไม่ได้เพราะว่าล้อติด ติดเลยพี่น้อง ก่อน เอารถไถเดินเอง ไหลไหลไหล โอ้ ติดแท้เลย คลิปเด็ดค่ะคลิปเด็ด ต้องดันนะคะนี่ ไม่ดันไม่ได้ <laughs> โอ้ดับ โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยว4หม้อเลยนะคะ เดี๋ยวเสี่ยท็อปก็จะไปบ่อดินนะคะ เราก็จะรออยู่นี่นะคะ FC ไหมคนนี้ผู้หญิงอ่ะหนูดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
ไม่บอกเขาหอนไปยังไงเขาเป็นหมาเนี่ย
เดี๋ยวผมได้เอาเก้าบาทไปแล้วนะจะมอง
เอาตัวนี้มัน ก็มันบ่ถูก ว่าเขาเป็นยังว่าเขาเป็นของเขา ขาตั้งเวลาเอาหางลงไป แย่มันครับ เบาๆล้อเนาะ จับนี่เขาไปได้บ่ ดูแลเจ๊แอมดีๆนะ
อืม
กลับมาก็เห็นเจ๊แอม
ไปค่ะ
น้องแก้มอยู่ใกล้ๆนะครับ
เออ ไปแล้วค่ะเราก็จะรออยู่ หน้างานนะคะ เสี่ยท็อปไปด้วยละ ป๊าดกองหนึ่งไหม โคตรได้เยอะค่ะ คุ้มเลย โอ้รถไถก็โหดนะคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ เอาไปโพดอยู่ป่าพุ่นเด้อ อย่าเอามาน้ำอีก ฮะ
อันนี้มาจะเสร็จ
มาสารคาม โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเจมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ